สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พี่ debbie จะมาแกะกล่อง Monster High กันอีกแล้วค่ะ ความพิเศษของตัวละครที่พี่ debbie จะแกะในวันนี้คือ เขามีสัญชาติจีนค่ะ แน่นอนว่าใน Monster High มีตัวละครสัญชาติจีนอยู่แค่เพียงหนึ่งตัว นั่นคือ jinafire Long นั่นเองค่ะ jinafire Long เป็นลูกสาวของ Chinese Dragon หรือมังกรจีนนะคะ โดย jinafire ตัวนี้เป็นจีน่า wave แรกมาจากรุ่น scaris จ้า เนื่องด้วยความเป็นมังกรจีน เธอจึงมีผิวสีทอง ซึ่งมีเกล็ดมังกรตามตัวนะคะ มีหางมังกร มีตาสีเขียว และผมสีเขียวนะคะ เธอมาในชุดที่บ่งบอกความเป็นจีนมากๆ คือชุดกี่เพ้า สีม่วงเข้มนะคะ มีลวดลายก้อนเมฆและไฟนะคะ นอกจากนี้เธอยังมาพร้อมปิ่นปักผมที่มีเอกลักษณ์สุดๆเลย สวยมากๆเลย เธอสวมตุ้มหู สีส้มทั้งสองข้าง และมีกำไลสีเดียวกันที่ต้นแขนข้างขวาด้วยนะคะ เธอคาดเข็มขัดสีทอง ที่มีตราสัญลักษณ์ รูปหัวกะโหลกของโรงเรียน Monster High ส่วนรองเท้าของเธอเนี่ยเป็นสีส้มทองนะคะ ดูโดยรวมถือว่ามีความหรูหราแบบจีนมากๆเลยเนอะว่าไหมคะสำหรับ accessory ที่มาด้วย เธอมาพร้อมกระเป๋าเดินทางสีส้มที่มีลวดลายแบบจีนๆ ซึ่งสามารถเปิดและลากได้ด้วยนะคะ เจ๋งมากๆเลยล่ะ แน่นอนค่ะสำหรับชุดนี้เธอก็มาพร้อมกับ stand หวีและไดอารี่ด้วยค่ะ เอาล่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการแกะกล่องรีวิว jinafire Long รุ่น scaris ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย